ใช่ไหม โอ้ครับ อร่อยไหมครับ โอเคครับ
ผมว่ารสชาติเหมือนไข่นะ
รสชาติเป็นไข่นะครับ
คำเตือนรายการนี้เต็มไปด้วยคำหยาบคายไม่เหมาะสำหรับเด็กและเยาวชน ไปตามพ่อตามแม่มาดูเลย ไป
สวัสดีครับ ผม B Action นะครับวันนี้ก็ได้มาเป็นส่วนหนึ่งของบริษัทคั่วกลิ้งนะครับ ก็เพิ่งมาได้ 2-3 วันแล้ว แต่ไม่รู้ว่าจะ ทำอะไรดี จะสร้างคอนเทนต์อะไรดีนะครับสำหรับ วันนี้นะฮะ เฮียเขาไปทำบุญมา แล้วก็เอาไข่ไปไหว้นะฮะ เฮียเขาคิดมาว่าไข่ที่เอาไปเนี่ยจะเอาไปทำอะไร พวกคุณช่วยคิดคอนเทนต์ให้หน่อย ผมก็คิดไม่ออกหรอก แต่ว่าวันนี้ผมจะพาทีมงานนะฮะสองคนที่เขานั่งทำงานอยู่เดี๋ยวผมจะพาไปนะฮะ เดี๋ยวมาดูว่าจะเล่นอะไรกัน ตามผมมาดูครับ สวัสดีครับพี่ๆทีมงานครับ
ครับผม
วันนี้ก็อยากจะให้ไปเล่นเกมอะไรสักหน่อยนะครับ เกี่ยวกับ ไข่นะฮะรู้จักไข่ไก่ไหมไข่ไก่
อ๋อมีอยู่2 ใบ
ไม่ใช่ไข่นะ
อ๋อ
มาขอเชิญสองคน มาร่วมสนุกกับผมหน่อยครับ
ต้องเล่นนะครับ
เล่นครับเล่นครับ
เล่นเองตัดเอง
เล่นเองแล้วตัดเองด้วยครับนี่ไข่นะฮะเฮียก็ได้ไปไหว้มานะครับ
โอ้จะเล่นอะไรเยอะขนาดนี้
ตามผมมาแล้วกันครับ ตามผมมาครับ
ไหนๆก็ไหนๆนะ
มาครับ นี่นะครับ ไข่ไก่ไหว้มาแล้วเขาไปไหว้มาที่ไหนไม่รู้นะครับเชิญเลยครับเชิญเลยครับเชิญนั่งเลยครับ ก็สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้นะฮะเป็นคลิปแรกนะฮะซึ่งเป็นนักแสดงที่ไม่ใช่นักแสดงนะฮะเป็นนักแสดงหน้าใหม่ที่แบบว่าไม่มีการเตรียมไม่มีการอะไรนะฮะคนนี้นะครับชื่อ
สวัสดีครับ
นกค่ะ
นกอะไรนะฮะฉายาที่ต่างจังหวัดมีไหม
ฉายาที่ต่างจังหวัดมีไหม
ฉายาต่างจังหวัดแบบ มีไหมครับ
ไม่มีไม่มี
เอ๊ะผมว่าน่าจะมีนะฉายาต่างจังหวัดนะครับสำหรับของผมนะครับ B ครับ B Action นะฮะ ชื่อเก่านะเป็น B Extra House นะฮะแต่ว่า ได้มาอยู่ที่ใหม่นะฮะส่วนคนนี้นะครับฉายานะครับชื่อ
ใครๆก็เรียกเซฟ ชัดแล้วครับ
เซตเหรอครับ
เซฟ
เซตแปลว่าอะไรครับ
เทพเจ้าเซฟ
เทพเจ้าเซตอ๋อพวกบ้าพลัง
ประมาณนั้น
อ๋อครับผม ครับวันนี้นะครับไก่กับไข่อะไรเกิดก่อนกันครับ
ปัญหานี้ผมไม่เล่นด้วย
อ๋ออันนี้ไม่เล่นดีกว่าครับเพราะว่า <laughs> ปกติฮะ จะพามาเล่นเกมกันแต่ไม่รู้ว่าจะเล่นอะไรพอดีเฮียเขาเอาไข่มาแล้วเขาให้นำเสนอว่าไข่เนี่ยมาทำอะไรได้บ้างก็อยากจะเล่นไปงั้นแหละวันนี้ผมจะพา
เดี๋ยวก่อน
มาเล่นเกมดีกว่า อะไรนะครับคุณเซฟ
เรื่องที่จะทำให้สบายใจถ้าคุณเอาเงินให้ผมผมจะสบายใจ
โอ้อันนั้นไม่ เฮ้ยแต่จริงคุณพูดภาษาอีสานได้เลยนะครับ
ไม่คุณผู้ชมที่ดูอยู่ก็อาจจะ ฟังไม่ออก
โอ้ใส่ซับได้นะใส่ซับได้
อาเทนา
อ๋อครับผม
เราอยู่กรุงเทพ
ท่านผู้ชมครับไข่ไก่นะฮะมันมีวิธีการปอกยังไงให้ไวที่สุด
สบาย
ผมก็จะให้ทั้ง3คนนะครับผมเล่นด้วยนะครับว่าใครจะปอกไข่ได้ไวที่สุดถ้าใครปอกไวที่สุดนะฮะมีรางวัลให้นะครับ100 บาทครับ ผมมาดูนะครับว่าแต่100 บาทไม่ใช่ของผมนะของเฮียนะครับเดี๋ยวเฮียไม่มา
ผมยังต่อไปก่อนนะ
เดี๋ยวเฮียไม่มาอ่ะคุณนกครับคุณมีวิธีการปอกไข่ยังไงครับ
ปอกไข่
ใช่เอาแนะนำดูว่าคุณปอกไข่ไก่ปกติคุณจะปอกยังไงให้ไวที่สุด
วันนั้นผมเห็นนะ ใช้ฟันแท้
อ่ะผมให้จับนะคนละลูกนะฮะ อ่ะผมลูกเล็กนะลูกเล็กนี่ปอกยากนะไม่ใช่ปอกง่ายนะ
ทำไมไม่เปลี่ยนล่ะ
เอาเปลี่ยนก็ได้
เอาเปลี่ยนก็ได้
สำหรับคุณเซตแล้ว ผมเปลี่ยนก็ได้อ่ะนี่ครับ
คุณจะแกล้งพวกเราหรือเปล่า
ไม่ได้แกล้งไม่ได้แกล้งครับ ให้คุณนกลองปอกไข่ผมดูนะครับว่าคุณใช้เวลากี่นาที
แป๊บนึงขออุปกรณ์ก่อน
อ่ะได้เลยครับคุณเซตครับคุณคิดวิธีการปอกไข่ของคุณไว้นะครับ ว่าคุณจะปอกไข่ด้วยวิธีไหน
Okay.
เฮ้ยคุณทำได้ไงวะเดี๋ยว
เอาใหม่เอาใหม่
คุณทำอะไรครับเอาเลยครับเลยครับคุณทำได้ไงวะ
เอา
อ๋อ
ปรบมือสิครับ
คือไม่มีอะไรจะแปลกเลยครับปอกไข่ยังไงที่จะให้ได้กินไวที่สุดนะครับ
ไข่ต้มแล้วนะ
อันนี้เป็นไข่ต้มนะครับนี่เป็นไข่ต้มคุณนกคุณเอามีดมาทำไมครับ เป็นวิธีของคุณอ่ะเชิญเลยครับเชิญเลยครับ
เอาปอกไข่ เอาไข่หาย
ไข่หาย
อ๋อมีอยู่2ใบ
อันนี้เป็นการแสดงนะครับเป็นการแสดงนะครับเอามีดมาไม่ได้มาปาดคอหรืออะไรนะครับเป็นวิธีการปอกไข่ของคุณนกนะครับคุณนกอยู่จังหวัดอะไรครับ
อยู่ อุบล
อยู่อุบลนะครับอุบลราชสีมานะครับ
ฮะ
ฮะ
ธรรมราช
คุณนกการปอกไข่ของคุณครับปอกยังไงครับ โอ้ ลูกที่สี่
มันไม่ใช่ปอกแล้วที่บ้านผมเรียกผ่า
อ๋อ
อ้าวก็แกะออก
ก็วิธียังไงที่
จากเปลือกไง
อ๋อ
จะทำยังไงให้กินไข่ได้ไวที่สุด ที่แบบไม่ต้องยุ่งยาก
3 ชั่วโมงผ่านไป
ใช่
ยังเหรอ
ไอ้กินด้วยครับกินด้วยครับ
ฮะ
ฮะ
กินด้วยครับ
No.
เพราะว่าปอกแล้วมันจะไม่มีใครกินต่อคุณครับ <laughs> คุณต้องกินครับ เอาใครใช่ไหม โอ้ครับ อร่อยไหมครับ โอเคครับ
ผมว่ารสชาติเหมือนไข่นะ
รสชาติเป็นไข่นะครับ
เชิญคุณก่อน
คือวิธีของผมนะฮะ
อะไรนะ
โยนไปไหน
นะครับ
มันไม่ใช่ปอกแล้วเนี่ย
เอ้าวิธีการกินนะครับวิธีการปอกแล้วกินง่ายๆแคลเซียมสูงมาก
อ๋อเหรอ ข้าข้อแทน
เขาเอาไปรักษาโรคเริมรู้ป่ะเขาไปตำเนี่ยเปลือกไข่นะฮะมีประโยชน์นะฮะเอาไปตำให้ละเอียดนะฮะตำให้ละเอียดแล้วใส่น้ำแล้วเขย่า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 ให้แคลเซียมให้ ออกมาแล้วก็ดื่มแก้โรคเริม
อ๋อนี่แคลเซียม ที่หล่นเมื่อกี้นี่นะ
ครับตอนนี้ไข่
นี่นะแคลเซียม
ผมเคยกินผมเคยเป็นโรคเริมนะฮะเคยเอาเปลือกไข่ไปตำแล้วผมก็กินอย่างเงี้ย
หาย
แต่ว่า
เขาเรียกรถโรงพยาบาลมาทันทีเลย
เป็นวิธีการกินที่ผิด ผมแนะนำว่าเป็นการกินที่ไวที่สุดครับเป็นวิธีของผมครับ
ผมว่าแล้วเมื่อกี้เนี่ยทำไมถึงเลือกลูกเล็ก
ลูกเล็กนี่ปอกยากนะไม่ใช่ปอกง่ายนะ
ปอกยากนะไม่ใช่ปอกง่ายนะ
อย่างนี้นี่เองโธ่
คุณนกมีน้ำไหมครับ ตามคุณแล้วอย่ามาสนผมเดี๋ยวผมไปหาน้ำกินผมเองเอาคุณมีวิธีการยังไงครับสำหรับไข่ของคุณครับ
โอ้ผมต้องใช้พื้นที่ โอเค
เฮฮาปาร์ตี้นะครับอ่ะ
ไข่ใบไหนก็ได้ใช่ไหม
ใช่ครับคุณเซต เฮ้ย คุณทำได้ไงคุณเซต เฮ้ย
เรียบร้อย
คุณทำอะไรไข่ครับ
ผมเป็นใคร
อ๋อคุณเซต
ผมยังไม่รู้เลย
อ๋อโอเคครับ
นี่ครับวิธีของผม
อ๋อก็นี่แหละครับเป็นวิธีการปอกไข่นะครับของแต่ละคนนะครับโปรดติดตามพวกเราด้วยนะครับอาจจะไม่ใช่นักแสดงเป็นนักแสดงที่แบบไม่ใช่นักแสดงครับเป็นนักแสดงมือใหม่ นี่นะครับเป็นวิธีการปอกไข่ของพวกเรานะฮะก็เป็นเทปแรกของเรานะฮะที่ก็เดี๋ยวฝากติดตาม EP 2 ตอนต่อไปนะฮะจะมีอะไรที่สนุกกว่านี้ใช่ไหมครับ
ค่ะ
อย่าลืมติดตามนะครับว่าพวกเราจะทำอะไร
ครับก็ตามกดไลค์กดแชร์ได้นะครับถ้า คุณทำอะไรอีกครับ
ก็นี่ไง
อ๋อครับโอ้เขาบ้าพลังครับเอาใหม่ครับเอาใหม่ครับก็ตามกดไลค์กดแชร์นะฮะ
ให้เขาดูไง ได้ครั้งเดียว
ได้ครั้งเดียวเหรออ๋อไม่เป็นไรครับเขามีพลังได้ครั้งเดียวนะฮะตามกดไลค์กดแชร์นะฮะตามที่อยู่ด้านล่างนะฮะกด Subscribe นะฮะบริษัทคั่วกลิ้งนะครับของเรานะฮะ ติดตาม EP 2 ตอนต่อไปนะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เฮ้ยเดี๋ยวคุณเช็ด มาปอกไข่ก่อนสิลองปอกไข่ให้ดูหน่อยสิคุณปอกไข่ไงครับ
วิธีธรรมชาตินะ
เย็ด
อ๋อโอ้โห
จะบ้าไปแล้ว
คุณทำอย่างนี้กับผมได้ยังไง
อ่ะ ไงครับคุณเช็ดไหนคุณบ้าพลังคุณปอกไข่ทำไมแตกครับ
ก็บอกให้ปอกแบบธรรมชาติไง
ปอกไม่แตกครับ
แตกแตกมันแตกไงถึงได้ปอกไง
โอเคครับเป็นการแกล้งคนบ้าพลังนะฮะเขาบ้า CG มากอันนี้เขาไม่ได้ยินนะผมพูดให้ผู้ชม
ผมหูหนวกแล้วมาได้ยินเนี่ย
โอเค